แล้วก็จะไปอีกโถงสอง อีกห้าร้อยหกสิบเจ็ดเมตร
ครับ
อ่าแล้วก็มีจุดลงรูโถงสี่ เก้าร้อยยี่สิบสี่เมตรด้านนี้ครับ
พัทยาบี
พัทยาบีชเออตรงนี้เป็นหาดทรายใช่ไหม
ครับครับ
หาดทรายที่ว่านั่นนะ อ่าลงมาตรงนี้อีกก็จะเป็นเนินนมสาว
ครับโอ้จุดพบเด็ก
อ่าตรงนี้ฮะ จุดพบเด็ก
โอ
นี่ระยะระยะ
้
สองพันสามร้อยสิบห้า เมตร
โอ้สองกิโล
โอ้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งช่อง krupayon Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ krupayon Channel จะพาไปยังอุทยานแห่งชาติถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนแห่งนี้ครับเป็นไปตามรอยหมูป่ากันครับ ด้านโน้นนะครับตอนนี้อยู่ที่บริเวณที่เราจะเข้าไป ต้องนั่งรถไปครับนั่งรถรางรถไฟฟ้านะครับ ทางอุทยานแห่งชาติเขาบริการนะครับเพราะนั้น ไปศึกษา ความรู้ติดตามรอยหมูป่ากันไปครับซึ่งเป็นข่าวดังเมื่อปีพศสองพัน ห้าร้อยหกสิบเอ็ดครับ ดังไปทั่วโลกเลยครับสำหรับขุนน้ำนางนอนแห่งนี้นะครับ เจ้าหน้าที่อุทยานพาไปส่งฟรีขอบคุณครับ ประมาณกี่กิโลครับไอ้
อีกประมาณห้าร้อยเมตรครับ
ครึ่งกิโลเมตรครับ ชมวิวทิวทัศน์ตามสองข้างทางไปครับมีโอ้นี่ป้ายสวยงามทีเดียวอุทยานแห่งชาติถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนะครับกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชครับเดินทางต่อครับผม เมื่อมาถึงถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนก็มาศึกษาประวัติความเป็นมาของถ้ำกันตรงนี้กันก่อนครับ จากนั้นก็ไปสักการะเจ้าแม่นางนอนกันที่ศาลครับ ครับตรงนี้ก็มาศึกษาครับเกี่ยวกับตำนานดอยนางนอน เกี่ยวข้องกับเจ้าหญิงกับคนเลี้ยงม้าอย่างไรครับมาศึกษาตรงนี้นะฮะ ตำนานดอยนางนอนนะครับ เกี่ยวข้องกับเจ้าหญิงแห่งเมืองพุกามอย่างไรก็ มาศึกษาได้ตรงนี้ ครับก่อนที่จะเข้าบริเวณ ไปยังปากถ้ำศาลเจ้าแม่นางนอนอยู่ตรงนี้ครับอันนี้ก็คงจะเป็น ศาลเดิม อยู่ตรงนี้ท่านก็เข้ามาสักการะขอพรนะครับก่อนที่จะเข้าไปยังถ้ำหลวงครับ แผนผังถ้ำหลวงอยู่ตรงนี้ครับพี่น้อง อุปกรณ์ ต่างๆนะครับในเหตุการณ์ค้นหา และกู้ภัย สิบสาม ชีวิต ที่ ติดอยู่ในถ้ำหลวงนะครับ สิบสาม หมูป่าครับ ก็มาศึกษาหาความรู้กันได้ตรงนี้แหละครับจะไม่ สาธยายอธิบายแล้วครับพี่น้องก็คงจะได้รับชมรับทราบ ข่าวดังไปทั่วโลก ออกสื่อทีวีกัน
ยังไม่พอยังสร้างเป็นภาพยนตร์ที่โด่งดังอีกด้วย
เขาห้ามเข้าไปใกล้ๆ <laughs> บริเวณนั่นนะครับ ก็ดูก็ชมเอาตามนี้ครับ krupayon channel ก็นำเสนอให้พี่น้องได้รับชมกันครับ ครับ ลงไปด้านล่างกันครับตรงนี้ก็อาจจะมี หินงอกหินย้อย น้ำหยดติ้งติ้งอยู่ตรงนี้นะครับ เดินไปครับไปชมกันครับ ทางเจ้าหน้าที่อุทยานเขาบริการไฟส่องสว่าง เป็นอย่างดี นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณ ทางเจ้าหน้าที่อุทยานด้วยนะครับ ทางบันได
และขอบคุณคุณสันติ
ลาด
ญาติเจริญที่นำ
ไป บริเวณ
ทัวร์ด้วยครับ
ได้ยินเสียง เสียงน้ำนะฮะ น้ำไหล ช่วงนี้เป็นช่วง ปลายฝน ต้นหนาว ก็อาจจะมีน้ำ ไหล นี่ครับหินงอกหินย้อย ตรงนี้ก็มาศึกษาดูความมหัศจรรย์ของถ้ำหลวง นะครับ จุดแรกนี้นะฮะ ลายเซ็นถ้ำ ครับตรงนี้มืดนิดนึงครับต้องอาศัยไฟฉาย ส่องสว่างที่ติดตัวมาครับ
มาถึงจุดนี้ เอ่อเราเพียงเข้ามาถึง
โถงหนึ่ง
เอ่อ เนี่ยครับโถงหนึ่งที่นั่นเองครับอ่าแล้วก็จะไปอีกโถงสอง อ่าอีกห้าร้อยหกสิบเจ็ดเมตร
ครับ
อ่าแล้วก็มีจุดลงรูโถงสี่เก้าร้อยยี่สิบสี่เมตร นะฮะโถง โถงสามใกล้ๆกันนี้ฮะอ่าดูดูในรายละเอียดครับ มาเรื่อยๆครับอ่าแล้วก็ อ่าไปยัง ถ้ำที่ไม่สิ้นสุดนะฮะแล้วก็เลี้ยวมาทางนี้ อ่าก็จะเป็นสามแยกตรงนี้ครับ หนึ่งพันหกร้อย เมตร อ่าลงมาข้างล่าง ด้านนี้ครับ
พัทยาบี
พัทยาบีเออตรงนี้เป็นหาดทรายใช่ไหม
ครับครับ
หาดทรายที่ว่าแล้วนะ อ่าลงมาตรงนี้อีกก็จะเป็นเนินนมสาว
ครับโอ้จุดพบเด็ก
อ่าตรงนี้ฮะ จุดพบเด็ก
โอ
นี่ระยะระยะ
้
สองพันสามร้อยสิบห้า เมตร
โอ้สองกิโล
โอ้ครับ เนินนมสาวตรงนี้แหละครับที่พบเด็กนะ
อืม สองกิโลกว่า
โอ้สองกิโลกว่าครับพี่น้อง
อืม
แต่ว่า ตอนเนี้ย เรามาถึงแค่
อ่าโถงหนึ่งโถงหนึ่ง
ตรงนี้ พอดี
สองร้อยเมตร
อ่าสองร้อยเมตรตรงนี้ปากถ้ำเข้ามาแค่นี้เองสองร้อยเมตรครับเจ้าหน้าที่เขาไม่ให้ผ่านแล้วตรงนี้ก็เป็นโถงหนึ่งครับศูนย์บัญชาการในการช่วยเหลือหมูป่าทั้งสิบสามชีวิต
อืม
ตรงนี้นะฮะนี่ก็คงจะเป็นบริเวณที่มีการวางแผนในการช่วย หมูป่าทั้งสิบสามนะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่โต๊ะประชุม นะฮะโต๊ะประชุม ไปอีกนิดสิครับ ตรงนั้น อะไรเอ่ยครับตรงนี้เป็น กระดานบันทึกข้อมูล
กระดาน ข้อมูล
คงจะเป็นอ๋อ ข้อมูลเด็กอะไรต่างๆเหล่านี้นะ
ในการ
เออเออ
กู้ภัยลงไป
อ่าผู้ไปลงไปกี่คน อ่าเป็นทำนองนั้นนะฮะอ่าต่อไปอีกด้านหนึ่งครับ เป็น อ่าโต๊ะ อ่าของหน่วยแพทย์ที่มาทำงานอยู่ ในการช่วยเหลือหมูป่าครั้งนี้นะครับครับตรงนี้ก็เป็นสาย ไฟฟ้าแรงดันสูงนะฮะก็คงจะเอาไฟฟ้าอะไรเข้ามาที่ศูนย์บัญชาการนี่แหละครับ ตรงนี้สายส่งอากาศ ตอนนี้ออกมายังด้านนอกถ้ำครับไม่สามารถที่จะเดินทางต่อไปได้เพราะทางเจ้าหน้าที่ไม่อนุญาตให้เข้าไปก็นำพาท่านมาเที่ยวชมบริเวณปากทางที่จะเข้าถ้ำนี่แหละครับ ก็ยังมีสถานที่ให้พวกเราได้เที่ยวชมกันก่อนจะออกไปครับ ครับบริเวณปากถ้ำก็จะมีสายน้ำไหล กระแสน้ำที่ไหล ผ่านมายังถ้ำหลวงแห่งนี้นะครับส่วนหนึ่งก็ อยู่จากบริเวณ ต้นน้ำของถ้ำหลวงนางนอนแห่งนี้ส่วนหนึ่งก็เป็นแม่น้ำที่ไหลมาสมทบจาก นู่นนะครับ บ้านห้วยผนังดอยห้วยผาฮี่และก็ ผาหมี ก็มาสมทบกันที่นี่
โชว์เคฟ
เขาเชิญขึ้นไปดูข้างบนก็คงจะสวยงามขึ้นไปครับลักษณะบันขั้นบันไดโคนทราย เดินขึ้นไปครับ ก็มีราวจับ เดินขึ้นไปสำรวจดูเขาเชิญขึ้นไปก็คงจะสวยงามนะ มีราวเหล็กจับไม่ต้องกลัวครับปลอดภัย ใกล้จะถึงแล้ว มีไฟส่องสว่างให้ครับ ดู ด้านบนผนังถ้ำดูดูก็เหมือนมีค้างคาวอยู่นะครับ แต่ไม่ใช่นะครับเป็นรู หินปูน ผนัง ห้องโถง ใกล้ๆกับปากทางเข้า ที่เห็น เป็นปากถ้ำนะครับ ไล่ลงมา ถึงตอนนี้ที่เรายืนอยู่ครับ ครับตรงนี้ก็มี พระพุทธรูปตั้งอยู่ครับ เรายังไม่เห็นม่านเพชรม่านพลอยนะครับ
ไม่มี
มีไหมครับคุณสันติเท่าที่สำรวจดู ม่านเพชรม่านพลอยระยิบระยับใน ไม่แน่นะฮะ แต่เราเข้าไปไม่ถึงแล้วมั้งเพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาอนุญาตให้ แค่ สองร้อยเมตรเป็นถ้ำตายนะครับ เออเป็นลักษณะถ้ำตายครับพี่น้อง ตรงนี้ก็น่าจะเป็นม่าน ที่ระยิบระยับ นะครับประดุจ เพชรพลอยประดับที่สวยงามครับตอนนี้ก็ คงเป็นลักษณะของถ้ำตายไปแล้วก็ยังคงความสวยงามไว้อยู่ นะครับ เป็นห้องโถงกว้างใหญ่ไพศาลทีเดียวแหละครับ ครับตรงนี้น้ำหยดติ๋งติ๋งติ๋งอยู่แล้ว เขาพระสุเมรุคงอยู่ด้านหน้านะครับเดี๋ยวไปดูครับ ครับตรงนั้นเขาพระสุเมรุเห็นเล็กนิด นี่ที่ไหนว่าไม่มี อะไรระยิบระยับ นี่ไงครับ สังเกตให้ดีๆนะครับ ข้างล่างมีไหมเอ่ยลองดูข้างล่างสิครับ
อืมยิบยับยิบยับ
โอ้ นี่ไงครับ อ่าเป็นบุญตา นะครับชมต่อไปครับนี่ผนังถ้ำ ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
ยิบยับเหมือนกัน
ตรงไหนไปดูสิครับ นี่ครับม่านตรงนี้ก็ระยิบระยับประดับประดาด้วยเพชรนิลจินดาสวยงามทีเดียวแหละครับ นี่ครับ นี่ระยิบระยับก็มีอยู่โอ้นี่
นี่นี่โอ้โห่
นี ใครไหนใครบอกว่าไม่มีสิ่งสวยงาม
น้ำหยด
น้ำหยดลงมาระยิบระยับ นี่ครับ โอ้นู่นด้านในนู่นพี่น้องเอ้ยไปได้ไหมเอ่ย
ยิบยับยิบยับ
นี่ถ้าไม่มาบริเวณนี้ไม่เห็นจริงๆเลยครับ นี่พี่น้องเราก็ออกกันไปหมดแล้วนะเห็นมากันเยอะแยะเนี่ย
อืม
มีแต่เราทีมงานคุณสันติพาทัวร์นี่แหละครับ
ครับ
พาพี่น้อง krupayon channel มาชมบริเวณใกล้ๆแถวนี้ นี่ฮะ โอ้โห ขอบคุณคุณสันติทีมงานมาด้วยกันพาทัวร์กันครับ โอเคครับโอเค อ่าครับตรงนี้ อ่าเป็นทางแคบคงลงไม่ได้แล้วล่ะครับ อืม อ่านี่ตรงนี้ก็สวยครับ แต่ก็เพชรนิลจินดาหายไปแล้ว ตอนนี้เรามาถึงบริเวณที่เขา เรียกว่า เขาพระสุเมรุกันแล้วครับ นู่นครับตั้งตระหง่านอยู่ตรงโน้นตรงนี้ครับ สังเกตให้ดีๆนะครับ นี่เขาพระสุเมรุอยู่ตรงนี้เอง ตรงนี้นะฮะ ก็สวยงามครับหาโอกาสมาเที่ยวชมนะครับ อุทยานแห่งชาติถ้ำหลวงนางนอนตรงนี้นะครับ ตำนานหมูป่าทั้งสิบสามเกิดขึ้นนะตรงนี้ตอนนี้เราก็คงจะออกจากปากถ้ำไปก่อนนะครับ เราก็ได้ศึกษา หาความรู้ถ้ำขุนน้ำนางนอนแห่งนี้ ซึ่งเกี่ยวพันกับ หมูป่าทั้งสิบสามคนเป็นข่าว เกลียวกราวครึกโครมไปทั่วโลกเลยครับ ก็ต้องนำพาพี่น้องออกไปก่อนเสียดายที่ว่า เราไม่สามารถที่จะเข้าไป ถึงจุดที่หมูป่าติดอยู่ เพราะว่าตอนนี้น้ำเยอะเจ้าหน้าที่เขาไม่อนุญาต แต่ก็พี่น้องเราก็คงจะพอ ทราบบ้างนะครับมีความรู้เกี่ยวกับเรื่อง หมูป่าทั้งสิบสามตลอดจนความรู้เรื่อง อุทยาน แห่งชาติน้ำนางนอนแห่งนี้นะครับก็คงจะนำพาพี่น้องเราออกไปก่อน นะครับ ครับก็ผู้มาเยือน ติดตามตำนาน หมูป่าทั้งสิบสาม มาเยือน ถ้ำนางนอนแห่งนี้นะครับ ผมก็ได้นำพามา เที่ยวยังอุทยานแห่งชาติถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนแห่งนี้นะครับ ซึ่งตั้งอยู่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายก็หวังว่าจะมีความสุขในการรับชมครับก็น่าเสียดายครับที่เรายังเข้าไปไม่ถึง จุดที่หมูป่าเขาติดอยู่ครับเพราะว่าทางเจ้าหน้าที่ยังไม่อนุญาตให้เข้าไปนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงปลายฝนนะครับน้ำก็ยังไหลซัดสาดอยู่ตลอดเวลา ก็ต้องขอขอบพระคุณเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติถ้ำหลวง ขุนน้ำนางนอนแห่งนี้นะครับที่ให้ พวกเราได้เข้ามารับชมในรายละเอียดอื่นๆก็คงจะ ได้ศึกษาพอสมควรนะครับก็ไว้โอกาสหน้าครับค่อยมาเที่ยวใหม่ถ้าเขาเปิดให้พวกเราเข้าไป ถึงด้านในนะครับว่าพี่น้องก็คงจะมีความสุขในการรับชมท้ายที่สุดนี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ทุกทุกคนครับ สวัสดีครับผม
ท่านใดที่ยังไม่กดติดตามช่องครูพยนต์ channel ก็กดตรงรูปผมได้เลยตรงนี้นะครับ และจะดูคลิปอื่นก็กดเข้าไปชม ทางด้านซ้ายด้านขวา ได้เลยนะครับผม